ทอดรถด่วน
มีอยู่ก่อน
มีอยู่ตอนนี้เหลืออีกประมาณ5กิโล
แหละทอดแหละ
เฮ้ยอะ
แล้วก็
5 กิโล
5กิโล
เหมือนแล้วน้ำมันจะระเบิดก่อนนะ
แล้วก็ พอดีว่าเมื่อวานพี่ก๊อฟกำลังถ่ายวิดีโออยู่กำลังอัดวิดีโอว่ารถด่วนนี่มาจากไหนเกิดขึ้นได้ยังไง
อะไรคือรถด่วน
แล้วทำไมรถด่วนต้องแล้วโตมารถด่วนจะเป็นอะไร
รถด่วนนี่ใช้เชื้อเพลิง
พี่ก๊อฟถามปุ๊บรถด่วนเป็นอะไรน้ำแก๊สระเบิด ปุ๊บ
<laughs> ดังบ๊อบ
ผมก็เลยอุทานออกไปทันทีไอ้ควาย สวัสดีครับมาวันนี้มาทอดรถด่วนให้กินนะครับ รถด่วน หากินยาก
รถด่วนคืออะไรครับ
รถด่วนคือหนอนไม้ไผ่ที่เกิดจากไม้ไผ่ตัวเล็กๆแล้วก็ จนโต
<laughs> รถด่วนระเบิดครับ
รถด่วนระเบิด
กำลังซูมเลย
รถด่วนเกิดจากหนอนไม้ไผ่ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็จะไปตัดไม้ไผ่ที่มีรถด่วนมาเอามาขายแล้วขายในกิโลละ300 บาทนะครับ หากินยาก
โอ้
พี่ก๊อฟพอไอ้ควยปุ๊บ แบต iPhone หมดทันทีเลย ก็เลยไม่ได้เลย วิธีการ กำเนิดของ รถด่วน
คุยมาแม่งเครื่องปิดเอง คุยมาแม่งเครื่องปิดเลยอะ
ดับทันที